สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูน้องปลา ไถกลบเม็ดข้าวครับ ไถติดคราด วันนี้ ไม่ได้ปั่นโรตารี่นะครับ วันนี้ลูกค้า อยากให้ไถ กลบเม็ดข้าวครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนแรง กลัวข้าวขึ้นมาข้าวจะตายครับ ถ้าทิ้งช่วงนานก็ อาจจะตายเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้า กลบเม็ดข้าวลงลึกก็ ต้นข้าวก็จะ ทนต่อความแห้งความแล้งได้ดีนะครับ เพราะว่า เมล็ด ข้าวพันธุ์จะลงไปลึกหน่อยครับ เวลาเจอแล้งนานๆก็จะไม่ค่อย เป็นไรครับ แต่บางคนเขาก็ ชอบ ให้ ปั่นโรตารี่ครับ เพราะว่าข้าวมันขึ้นเร็ว แต่บางคนก็ไม่ชอบนะครับ น้องปลาดั้มซิ่งตามใจลูกค้าครับแล้วแต่ลูกค้าจะเอาแบบไหน เราจัดให้ได้ทั้งนั้นครับ แต่ว่าจะเป็นงานปั่นโรตารี่หรือไถติดคราด เรา ทำให้ได้หมดครับ พิกุลทองดั้มซิ่ง ยินดีรับใช้ บริการกับลูกค้าครับ ก็เขาลูกค้าเจ้านี้ก็ ไถให้2 ปีแล้วครับ เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำครับ ปีที่แล้วลูกค้าคนนี้ให้ปั่นโรตารี่ครับแต่ว่าปีนี้ ไถแปรไว้นานเกินไปตอนนี้มันหญ้ามันขึ้นครับก็เลย ลูกค้าต้องการให้ ไถกลบเม็ดข้าวนะครับ ถ้าปั่นก็คงจะปั่นยาก เพราะว่าดินมันแข็งครับ วันนี้น้องปลา ไถแบบนิ่มๆครับ ไถดินไถง่ายครับ ว่า ถ้าไถรอบสองแล้วมันจะไถง่ายครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ14 ไร่ ถ้าเป็นงานไถมันก็จะช้าหน่อยถ้าปั่นมันจะเร็วครับ แต่ว่า รถไถติดคราดนี่มันต้อง ถอยออกถอยเข้าครับ ถ้าปั่นโรตารี่มันจะวนเลยครับมันจะเร็ว แต่ก็ตามใจลูกค้าครับลูกค้าอยากได้ แบบนี้เราก็ต้องจัดให้ครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามด้วย กด ไลค์ช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ